ครับ ขนุน
ฮะ ขึ้นได้กะเราขึ้นเขาล่ะ
สวนพอเพียง
ขึ้นได้กะ เอาเล็กฮะอันนี้มาแล้วเหรอ
ณ วัดไร่ศิลาทอง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง
ทำดิ
ปลูกพืช ที่กินได้ทุกชนิด
อันนี้ม่วงม่วงกำลังออกครับ
ครับ
ม่วงนี่ปีตายอยู่นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวนะ
ขณะนี้พระสงฆ์นักพัฒนาที่มาประชุมกันที่
หนุน สังเกตว่าหนุนก็นั่นนะ หนุนก็นี่นะ
วัด
มันเป็นนักครับตั้งแต่ดิน
บ้านไร่ศิลาทองได้
หนุนเป็นตั้งแต่ดิน
เข้ามาชมสวนของ ทางวัด
นะใครสนใจกระลำครับ
มันหนุนดอบ่
ปีตายนะครับวันนี้
เออดอคันนะ
ครับ เดี๋ยวเป็นนักขนาดหนุน นี่กระลำผักบงบัดบัว มัน หนักอยู่
ดินดีปะครู
ดูแลครับ
ดินดีน้ำดี
อยู่ที่ดูแลนะท่านสำคัญดูแลนะนะอาจารย์เนาะดูแลหมดดินดีน้ำดีต้องดูแลดีด้วยนะครับ
ดินดีน้ำดี
เอาไว้
ดูมีดมาเกิด
ซึ่งจัดสวนได้ สมบูรณ์แบบ เป็นสวนพืชผักนานาชนิด ผู้ที่สนใจก็เข้ามาเที่ยวชมสวนได้ วัดไร่ศิลาทอง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง
กับหมอปลูกสมุนไพร
สมุนไพรวะเนี่ยเหรอครับ
ครับขณะนี้พระสงฆ์นักพัฒนาก็เข้ามาชมสวน สวนเกษตรพอเพียงของวัดไร่
ครับ
ศิลาทองครับ
อันนี้ก็เป็นตีนั่งพัก พักเชียงดาครับตอนนี้พักเชียงดาเนี่ยกำลังดังครับ
มาผมกับปุกนะ
อ่าเชียงดานี่
ต้นสี่สิบเก้า
แปลงมากเดี๋ยวนี้พักเชียงดากำลังแปลงครับ ปีนี้
อันนี้ปลูกได้ดีที่สุดครับของผม
ตัด
กับตำม่วงมันรอด
ดินดินมันได้
อันนี้ต้องหายเนี่ยวัดทบตึงไว้เปิ่น นี่ครับทิ้ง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  ดินเหรอ ดินเหรอ เนี่ยเราต้องปิด มันอยู่ที่ดูแลนะ
จังหวะดินเนาะ
อ่าดินดีดินดีน้ำดีดูแล
ดินมันต้องดีกว่าเขา